มื้อมื้อนี่
หมดแล้ว
<laughs> โอ้ใช้ยังสั่นยังสั่นอยู่บ่
ยังสั่นอยู่ได้มือ
ยัง
โอ้
บ่ได้เช้า
ห้องเลยอายบ่น้องบ่อยากเสื้อสายตา
ฮะ
อ่า
โอ
อ๋อ
หืม้
อ๋อจนพองหมดเนาะ
ทางนี้อีกนะจำ
ไปเฮ็ดได้นี่
บ่อันอันนี้นะมันมันล่มบ่เลยแนวใด
มันล่ม
โอ้หัวเข่าเน่าหมดเลย
อ๋อช้ำมาเลย
ซ้ำหมดเลย
โย
มื้อนี่ลุกบ่ได้โลดนี่
ลูกว่าเงี้ย
ย่าง
มีชอบไหมว่านี่น่ะ
ยักเพลยักเพลโลด ย่านบ่าวจันน่ะ
อ้าวพี่น้องเนาะเปิดคลิปเปิดภาพก็อยาก ยิ้มแย้มแจ่มใสในละหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อเนาะด้วยความรู้สึกและก็ดีใจ นำ เจ้าของรถ ผู้โชคดีเนาะ อ่าโอ้ยพี่น้องเนาะ อ่าเมื่อกี้ก็ จนน้ำตาย่อยน้ำน้องเพิ่นพุ่นแหละพี่น้องเห็นน้องเพิ่นไห้ด้วยความดีใจทั้งไห้ทั้งตัวสั่น ทั้งโอ้พี่น้องเนาะจนกั้นน้ำตามันไหลออกอัตโนมัติเลยพี่น้องน้ำตากันเลยน้ำน้องเพิ่นเนาะ เอาก่อนอื่นพี่น้องเอ้ยก่อนจะพับส้มคลิปนี้ไปดีใจกับผู้โชคดีเนาะก่อนอื่นพี่น้อง ขอกราบทักทายสบายดีเด้อสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขผู้สุขคนสบายดี เอฟ ซี ผู้ใหญ่ใจบุญเบิดทุกท่านเนาะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube บ่าวบุญสาละวันพี่น้องเอ้ยเนาะไปไปแสดงความดีใจ กับน้อง น้ำพี่น้องเอ้ยผู้โชคดีเนาะหลายผู้หลายคนก็โอ้ยพี่น้องเอ้ยพันเปอร์เซ็นต์ร้อยเปอร์เซ็นต์หลายท่านเลยพี่น้องเอ้ยเนาะไปทางน้องน้ำเบิดว่าสั่นเนาะไปรุ่นไปชมไปทำความรู้สึกนำกันพี่น้องเอ้ย โอ้ อาโธ่เนาะ อ่า ตอนนี้น้องคนกะ คือว่าไปเฮียนฝึก ขับรถบ่หรือว่าจังใดพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าเตรียมพร้อมซำใด กับรถคันใหม่ อ่าทางซีเฮาก็เลือกมาให้ ด้วยตนเองเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ สีที่น้องมัก หรือบ่แต่มาถามน้องคนว่าอู้มักเลยสีนี้เข้ากับ รถน้องลาน้อยเลยพี่น้องเอ้ยเนาะพี่ สีดำ ตัดขาวเนาะเป็น อ่ารถคู่เลยรถแฝดเลยบาทนี่พี่น้องเอ้ยครับน้องลาน้อยเนาะ อ่าโธ่ ไปพี่น้องเอ้ยไปถามไปไทย หาน้องน้องมันก่อนเนาะ อืม อ่าโธ่ เบิ่งทะเบียนรถก่อนพี่น้องเอ้ย อ่าศูนย์สามสาม เก้าห้า ทั้งเทิงแปดสอง บี สองพี่น้องเอ้ย โอ้ยงวดหน้าเนี่ยมาจักนี่เนาะ อ่าโธ่
สบายดี
สบายดีสบายดีน้องน้ำสบายดีน้องลาน้อยโอ้เนาะเอออะไรใครย่อยเศร้าสั่นแล้วบ่จับเบิ้งอ่ะ
ยังสั่น
จับเบิ้งน้องหน่อย
หัวใจตึกๆบ่
ฮะ
โอ้ยยังตึกๆเลยหัวใจเรา
โอ้ยังสั่นอยู่เลยนี่พี่น้องสั่นเส้น
อืม
อายุบินไป
อ่าค่อย
<laughs>
อายุ
ถอนหายใจเข้าหายใจออกลึกเด้อ
โดย
บ่ได้ได้เนาะตื่นเต้นหลายบัดนอนแล้วน่ะเนาะ
โดย
อืม
อืม
บ่ตอนเห็นคลิปทางบ่าวจันลงไปว่ามีผู้โชคดีทางอยู่เซโปนนี่มีจักเปอร์เซ็นต์ที่ว่าจะเป็นของเฮา
บ่คิด
บ่คิดเลยเนาะ
<laughs> บ่คิดเลย
อืมบ่คิดเลย
โดย
บัดคลิปสองเด้บัดนี้มาซื้อรถเด้เห็นบ่
บ่ได้เบิ่ง
บ่ได้เบิ่งเนาะ
เฮาบ่ได้เห็นรถเฮาเสื้อ
โดยยัง
ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยว่าเป็นของน้องดำ
แม่นบ่
เออ
เชื่อเนาะ
เพราะเพิ่นบ่มีเด้
เพราะว่าน้องละน้อยก็เป็นเพื่อนมิตรที่แท้เนาะเพื่อนที่ดี ก็เชียร์รุ่นให้เป็นของน้ำพี่น้องเอ้ยในที่สุดก็มาฮอดมื้อนี้จนได้แล้วน้องเนาะ
โดย
มื้อที่อ่าความฝันอาจจะบ่เป็นจริงที่น้องน้ำเคยคิดมา
ไหนอยู่อันนั้นน่ะทาง
แต่ว่าซุมื้อนี้ก็เป็นจริงแล้วบาดนี้พี่น้องเอ้ย
เจ้าก่อน
อ่า <laughs> โอ้ยดีใจนำน้องเด้อวนกะเป็นตากล้องให้เมื่อกี้กะเห็นน้องน้ำเพิ่นหัวเข่าสุดลงน้ำตาโอ้บุญกะน้ำตาเกิบเลย
โดย
สงสัยสิต้องพาน้องน้ำไปซื้อยาแล้วจังหน่อยนี่
ยาหยัง
ยายามหยังก็เขาใส่บาตรนั่นเด้ยาพรมพิเศษบ่
เป็นหยังอะน่ะ
ภูเขาเราหมดโทปาด
ใช้เป็นหยังเขาปาด
โทปาดเอ่อ
โดย
เพราะโอ
แม่ป้าเนี่ยยากียากีแม่ป้า
้
เบิ่งนี่ก็หมด
ขออนุญาตเด้อพี่น้องเด้อจนพองหมดเลยนี่เอาหูยซ้ำเลยนี่แต่หึงมาได้นี่
แม่น
มื้อเช้านี่
แต่มื้อเช้านี่
เห็นเลยเบิ่งเด้อน้องคิดว่ามื้อเช้านี่มั่นใจว่าเป็นของน้องน้ำก็เลยเพิ่นเฮียนรถเดยันบ่าวจันนี่เอามารถจังได๋ให้เพิ่นขับแล้วเพิ่นบ่เป็นแล้วอายอายบ่เป็นก็เลยเฮียนก่อนจุดท้าย
อื มแต่กี้แต่ก่อนบ่เคยหัดรถเฮียนรถเลย
บ่เคยด้วย
เอ้า
รอบ
เฮาก็ขับรถเมื่อกี้รถใหม่เนี่ยเฮาก็เฮียนเฮาก็ครั้งแรกเลยแม่นบ่
โดย
เออครั้งที่สองเนาะเฮียนกับน้องน้อยเนาะ
แม่ครั้งที่สองมื้อเช้านี่ยืมรถเขาเจ้ามาเฮียนเลยคันห่างๆเด้
เออ อืม
ไปซ้ำหมด
โอ้ยพี่น้องได้รถมาวัดว่าอ่า
แปะจอล็อกตัวกันตัวเบิร์ด
เป็นบาดแผลไว้ท่าแล้วเนาะ
ลับเด้อ
เออด้วยความ
เบิร์ดไหนแต่เต้า
แต่บ่กระตัด
ดีใจก็เลยพากันไปแอบรถ
เอาเนาะมามัน
แล้วบ่ไปไปกูจูตะไทยมันก็
เออถือคอรถดาดซ้ำ
โดย
ดานก็บ่เป็นหยังได้รถคุ้ม
อันนี้แหละ
แม่น
คุ้มอยู่ดอก
คนทุกคนถ้ามีรถจักรเนี่ยต้องมีแป้วเนาะคือบุญนี่ดาดคือกันนี่เป็น
แม่น
น้อง
แป้วเลยบาทนี่
น้องก็มีแป้วกันมีจนฮอดมื้อนี้
เออ แม่น แม่นทอมันดาดเลยพี่น้องเอ้ยโอ้
ตุโยมุกไซเลยโทดาดโย
เออ ทั้งแม่ทั้งพ่อยังบ่ได้ฮู้ได้เนาะ
เอาได้ซาสก้อยแล้วบัด
โดยยังบ่ฮู้
ยังมีไผฮู้ได้เนาะทั้งครอบครัวเนาะ
โดย
อ่า
อื ม
โอ้ยพี่น้องเอ้ยเนาะจากน้องน้ำเฮือนเซ
กลายเป็นน้องน้ำเพื่อนงามรถงาม
กลายเป็นน้องน้ำเฮือนงามและรถงามบาดนี้พี่น้องเอ้ย
แม่น
เออมีแต่
<chuckles>
คอยขับคอยขี่ไปเด้อ
ก็ยากแล้วเว้ยจะกูอ่ะ
โดย
อืม
<chuckles>
ให้มันขี่เป็นก่อนแล้วก็ขับแข็งกว่านี้ก่อน
แม่นก็ <chuckles>
จังออกถนนหนทางใหญ่
จะเรียนในรถไหนจะเฮียนรถนี่คัน
เอ้ย
อืม
จะเฮียนยืมรถก็เจ้าสิได้
เสียดายรถงาม
แม่น ยืมรถไอ้ห้างๆก่อน
โดย
รถที่เพิ่นปีนผู้ปีนผาน่ะเอามาขับก่อน
แม่น มีแต่รถอันนั้นน่ะเด้
เห็นบ่รถน้องแช่
เห็น
อ่าวุ้นซื้อให้ใหม่เราไปเฮียนเฮียนอยู่โรงเรียนหม่องสอนสะแล้วแหล้ว
อืม
เพื่อสิเป็นรถเราหมุนเบิดแถวนี่
โอ้
<laughs> หักเบิดนำมานี่
สบายดีเด้อพี่น้อง
ข้อยเสียดายแล้วบ่ขับแล้ว
สวัสดีอาจารย์เนาะสวัสดีทั้งอ่าเวียดเนาะอ่าไอ้พ่อค้าเวียดพี่น้องเอ้ย
เออสบายดีกันนั้น
บ่ค่อยล่ะ
ดู
แถวนี้มุนเบิดท่านี่เนาะจนมันหัก
อืม
เพราะว่าซุมื้อนี่เรายังบ่ได้เป็นได้ น้องแช่น่ะ
อ้าวยังบ่เป็น
ยัง
เรายังอันนั้นเรา
เอาย่าน
เรายาก
อันนี้ก็ย่านคือกัน
อืม
อดเอา
อดเอาบ่แต่เห็นน้องละน้องน้ำขี่เมื่อกี้ก็อยากคือๆอยู่
ได้อยู่
เนาะคือสิได้อยู่คือสิเป็นไวอยู่
แบบเราก็คอยขี่ไปแล้วเรา
คอยขี่ไป
เตเรียนสักแกฮะเตเรียนท่านนั้น
เบิ่งคันเร่งในมือเรานี่แหละ
อืมไปเฮียนรถไผเฮียนทอรถดาดน่ะ
รถอันนั้นเด้รถ
รถไอ้ห้าง
เห็นรถอีหางตัวเขาเจ้าเอาไว้เฮือนลาวเด้พี่น้อง
อ
เขาเจ้าให้ยืมืขี่เด้รถอีหางคันแดง
ม ไปเฮียนขับเฮียนขี่อยู่ไสน่ะ
แถวเฮือนนู่น
<laughs> โอ
เหยียบมาเนี่ย
้ย
ฮะ
ๆอายุ
เหยียบหมาแน่
ก็บ่ได้เหยียบมาหมดห้องครัวเขาบุกหมดตะลุ
<laughs> โอ้ยเนาะ
อายุ เหนื่อยละ
ถ้าบ่ได้เหยียบหมานี่แม่นเบิดเลย
พวกให้ดอกแบกกระตำ
เกือบตามบอดเลย
อืม ก็ต้อง
เกือบตามพอตามฮอดติดตามฮอดพอ
แม่น
อายุ
<laughs> เออ เจ้าก็พ่อ สิเฮียน
เขาไม่ได้เฮียนคอยเฮียนเองนี่เขา
บ่มีไปเฮียนให้
อีแม่ว่าให้เขาเฮียนให้บ่คอยเฮียนคอยขับเองอย่าโซ
อื ม
เขาอยากให้เฮียนให้ก็ว่าบ่คันเขาเฮียนคอยคันเขาเฮียนคอยบ่เป็นเด้คอยตัวสั้นคันเขาเฮียน
จนซ้ำถลอกปอกเปลือกเบิดหัวเข่าแล้วก็เจ้าใส่ส่งยีนให้กระเต็กนี่มันถูหมอนพองหาเนาะอาจารย์
แม่ แม่
โอ้ยอยากหัวได้อดบ่หัวบ่ได้คลิปนี้
<laughs>
หัวเราเจ็บ
บ่จักอยากหัวบ่จักอยากสงสารหมู่ติ
แม่
อืม
สงสารแน่หัวแน่คิดไปก็ตลกคิดมาก็
อืม
โดย
สงสาร
นั่นแหละ
จังหน่อยสิพาไปซื้อยา
รสชาติชีวิต
แม่นพาไปซื้อยาแก้ช้ำได้เนาะเออแก้อักเสบ
อายุ
เนาะ
คือยาทา
อ่า อืม มักบ่น้องหล่าสีนี่มักบ่
เมื่อ
มักงาม
อ่าชุมอ้ายและเนาะพากันเลือกเบิ่งให้พี่น้องเอ้ย
อ๋อ
เนาะ
อ้าว
คิดว่าสีนี่แหละสิเข้ากับ
เป็นสีขาวเศร้า
ผู้หญิงแล้วก็สี
เด้
นี่แหละสิเข้ากับน้องน้ำผู้สาว
ขนาดน้องน้องยังเลือกสีขาวเลย
เนาะ อ่า นี่พี่น้องมาเบิ่งก่อนเนาะ
โอ้ยสิกลอกหม้อมอยไปดัง
อ่า
อืม
เอาหนังเออบุยอดมา
เพราะว่าล่างมาบ่ได้นี่เอี่ยมเลยรถแบบนี้เนาะเป็นสีขาวพี่น้องเอ้ยมีแต่ให้แนะนำ
เลย ยอดละกะหาเลย
ก็
มาแหล้ว
บึงยา
เด้อน้องน้
ก็บึงแล้วก็บึง
อืม
ำรถซื้อมาใหม่เนาะมัน
แล้ว
โดย
เป็นรถที่
อะไรเลย
ว่าง่ายมือสองเนาะกะ กะมือสองแบบรุ่นน้องดาวอะไรพี่น้องเนาะรุ่นที่ยังเอี่ยมแต่ว่า
โดย
อันโถน้องดาวอะ
เฮากะ เบิ่งให้เพิ่นเขาไปหาดเบิ่งก่อน
โดน
เช็คเบิ่งน้ำมันเครื่อง
น้ำมันเครื่องมันเด้อสำคัญ
แม่น
โดย
เด้อ
เปลี่ยนละลิน
เปลี่ยนลีนเนาะน้ำมันเปลี่ยนลีนใหม่ให้เพิ่นเบิ่งใหม่
เปลี่ยนลิน เปลี่ยนปบดาว
อ่า
เปลี่ยนตัวแพงรถลินน่ะ
เอาใส่ตัวแพงเลย
แสนห้าบ่หรือแสนหกบ่
เพราะว่ารถจักรเขาสิอยู่ได้ดนนี่ก็ต้องอยู่น้ำน้ำมันเครื่อง
แม่นถ้าขาดอันน่ะ
โดย
แม่น
ชวนรู้แล้วเก่งกว่า
ตัวนี้ไปแล้วก็
อืม
เรียบร้อยแล้วนะ
แม่นละ
เจอแย่เสียประคือ
อืม
ระบบ
คักๆพี่น้องยังแน่นเบิด
แย่
คือ
เนาะ
เนี่ยแย่ฮะ
ทุกอย่างเอี่ยม ยังแน่นยังหนา
กลูดเปลกูแสดงได้
อืม
โมเมนต์โอ้
กลอส
อืม
อันนี้นี่มันยังได้อยู่บ่เนาะ
วันกุดอ้นกระนึงเจอกุกุ
อืม
ได้เป็นไม้
ได้บ่ได้บ่
กุอากินเด
ไม้ยัง
กุกึ่งมาเ
ขึ้นอยู่บ่
น้อยๆอยู่ได้
จอเตเจอ
โอ
โอ้เฮากับเฮากับ
กึ่ง
้หากับ
มอเตยำ
ตาเจ้า
แปด
แปดร้อย
ตะวันเต
สิบเจ็ดหนึ่ง
มาดัง
แปดสิบเจ็ดลัก
เอ้ยแปดสิบเจ็ดลักนะ
กุตะวันเดดังมาเจอกุกึ่ง
เฮากับแปดสิบเจ็ดกิโล
ว้าแปดสิบเจ็ดกิโล
กุเจ้าน่ะเจอมาเตกุตะวันเก้าหืมสนุก
ยังบ่ฮอดร้อยซ้ำเนาะ
เดี๋ยวอาจารย์หรือไปเดี๋ยวเนี้ยหรือเปล่า
หดร้อยซ้ำ
อ่า
น้องดาวขักลีล้อเลยเนาะ
น้องดาว แล้วก็กระแจน่ะแนะนำหรือว่าสิไปอันน่ะไว้ก็ได้เนาะไป
อืม
อ่า
เพิ่นหยัง
จ้า
ไปปั๊ม
ไปปั๊ม
ไปปั๊มเมียนก็ได้
เด้อน้องหลานเนาะเออน้องน้ำเด้อ
ไปเสียนเมียน
โดย
มันกระแจมีอันเดียวถ้าว่าบอนใดมีบอนเพิ่นปั๊มใหม่ก็ให้เพิ่นปั๊มให้อีกดอกหนึง
อืมให้เพิ่นปั๊มให้เพิ่นเสียนให้
โดย
อ่าเป็นเซียนให้ อีกดอกหนึ่งสองดอกก็ได้เพื่อกันมันมันเหี่ยเด้เพื่อว่ากันมันลืม
โดย
เนาะ
ยังไง
แรม
กระแลมบ่
แลมบ่
กินบ่น้องกินบ่
แลม
ล้างรถใหม่แล้วนี่
โดย
โอ้มาแม่มาแม่ ให้เจ้าของรถล้างรถก่อนพี่น้องเอ้ย
เจ้าของบ่
เออ
โอ้ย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 ค่อยค่อยโอ้ยลงเงิน
มีเงิน
<laughs>
ได้ได้ลงล้อเลยเขาว่าเขาว่า
เราย่าน <laughs> เราย่านเจ้านะฮะ
แม่
โอ้ย
เออ
เจ้าก็คนเวียดเอ้ย
ยากไปบ่
เอาไปมามามาล้างมาล้าง
โอ้โหมามามา
ให้เจ๊น้ำล้างนะบาดนี่ เออเจ้าของรถ
หาเบิ่งยากกันได้พี่น้องกระแลมมันตักนี่เนาะขายจะได้ไอ้
อ่า
อันนี้ซ้ำอ่ะ
อันหนึ่งสามพัน
อืม
อืม
สองอันห้าพันได้บ่
เออ
โอ้สองอันห้าพันก็บ่ได้เนาะ
พวกเลยค่ะ
ใช้ใช้ใช้
โอ้ผมข่อยมากไอ้นี่
ใช้เอาเอาผมยังกินรถน้องน้ำเลี้ยงมาเนี่ย
ผมข่อยเอาอันมันยังนะเปรี้ยวๆบ่
บ่ย่าน
มีเอามักนาวกับ
เออหยอกน้องกันพี่น้องเลย
เออนี่ดิ
มะพร้าว
ฮอนแดดเนาะ
นาวกับอัน
โดย
เอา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 
สมๆนะ
คือ
เอามา
ก็เรียกก็
สั่งเพิ่นสั่งเพิ่น
เออ
โชว์แต่
เอาคนลานเลย
เอา
อ๋อเออโชว์
ไม่ละ
ข่อย
เอาเบิดนี่
ยอดก็เตะเหรอ
เอาบ่นี่
โอ้โหแต่มันไม่อยาก
เบิดคนหนึ่งสองสามสี่ห้าหก
ก็
รถน้องเพิ่นก็รุ่นเดียวกันแหละ
กวาดเลยกวาด
เออ
กับอันนี้ฮะ
รุ่นเดียวกันเนาะ
บ้านเพิ่นก็ใช้
โอ้
เขามาโฮมก่อนน้องหลาเขามาโฮมก่อนแต่ทาง เพิ่นจ่ายเนาะ ใช้ใช้ล่องบ่ายขึ้นให้พี่น้องเบิ้งหาน้องน้
แนวไฟเด้อ
อืม
ำลองขึ้นให้เบิ่งพี่น้องเพิ่นเบิ้งหา พอดีเป๊ะอยู่บ่
คืออะไร คือเลยกัน
เออขาเรายาวเนาะ
ขาเรายาวเนี่ย
ขาเรายาว <laughs> เออโอ้ บ่ต้องบ่ต้องติดก็ได้ขอได้เสียวเนาะ
อืม
ก็คอยไปหัดรถคันเก่าๆก่อน
คือสเกียร์เร็วลองไม่ใช่เนาะ
โดย
อ่า
อืม
อีกประมาณ
อืม
อาทิตย์หนึ่งก็เป็นแล้ว
โอ้ยสองมือก็เป็น
อืม
อืม
แล้วน้องน้ำ
อันนี้เราบอกเก้าสิบแปดแต่ห้าสิบแต่แต่ว่า
บอกแล้วว่าห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วบ่
โดย
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
เกตาชูชักห้าสิบเลย
อืม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
นี่เลยให้เราขับมึงเฮือนก่อนนี่
โอ้ยไฟสิกาครับอยู่ทาง
หาละน้อยแล้วพาเมื่อเนาะ
โดย
ขี่พาเมื่อพี่น้องไง เจ้าไป
ดึงดึง
แล้วก็เจ้าขี่มาส่งละน้อยบัดนี้ แล้วก็ละน้อยมอดเฮือนแล้วก็ให้ละน้อยขี่มาส่งบัดนี้
ส่งกันไปก็ส่งกันมา
เบิดมือมื้อนี้
บ่ฮอดแล้วเพื่อน
<laughs> โอ้ใช่ยังสั่นยังสั่นอยู่บ่
ยังสั่นอยู่ได้เมืองเถอะ
ยัง
อ๋อ
ยังบ่ได้เช้า
ห้องเลยอายบ่น้องบ่อยากเสื้อสายตา
ฮะ
อ่า เจ้าจื้อได้บ่มื้อนั้น มานี่ เป็นพยานนำกัน
ไปจับไว้
เจ้าจื้อได้บ่มื้อนั้นขอยออกมาแต่เฮือนเจ้านะ
โดย
อ่าขอยถ่ายคลิปให้นอถ่ายคลิปน้องท่าน้องไม้แล้ว
คิดเอง
อ่า
แล้วว่าเต้น
คอย แล้วว่าถ้าคอยได้รถเนี่ยคอยจะเต้นท่าเดียวท่าเดียวท่าเดียวเราอ่ะ
เย้เย้
มันสั่นเบิ่งมันสั่น
ใช่ ฮะ
เต้นไม่ได้
เต้นบ่ได้บ่
มือสั่นเต้นบ่ได้
โดยมือสั่นตีนสั่นมัน
บ่เต้นมื้อนี้เต้นคลิปมื้ออีกได้
บ่ได้ยอมเด้อเด้อเว้าแล้วเด้อ
เอาเมื่อใหม่ก็ได้
บ่ ต้องมือมือใด
เออเมื่อ
ผิดคำ
อ่า
ที่ว่าเราอันนั้น
สัญญาเอฟซี เสียใจเนาะ
อ่าที่เสียใจใด อ่าให้น้องเพิ่นเศร้าตื่นเต้นก่อนพี่น้องตอนนี้ยังตื่นเต้นยัง
วะกับปวดเลย
ยังยังคือความฝันอยู่ว่าซั่นซะเนาะ
แม่น
อ่าลองตบหน้าแล้วเบิ่งบาดหนึ่งพอเราตื่น
<laughs>
เจ็บบ่
บ่
<laughs>
ยังไม่ได้
อ่ากินไอติมไอติม
ตื่นแล้วบ่ตื่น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 
อืม
เจน้ำเลี้ยงบ่
อืม
มาเอาขอบใจละลาย
เอาเอา ขอบใจ
ใจ
ขอบใจเด้
ขอบใจ
เดินนำ
อขอบใจเด้อ
ใจเดินนำ
บ่แม่นรถ
เอาอีกอันหนึ่งก็ได้เป็นเก้าพัน
อืม
อื้อหือ
แซ่บเนาะกินกระดำเจ้าเนาะ
<laughs>
โดย
แซ่บแซ่บพี่น้องเอ้ย
ก็จะแบบไป
อ่าได้รถใหม่
เออได้
ล้างรถด้วยกระแลม บ่แม่นล้างด้วยน้ำแล้วเนาะ
แบบ มือละ
เอานี่เท่าไหร่
อืม อืม
สิบแปดพันบ่
อันอะไร
จะได้รวมเบิดนี่
เต็มเนื้อ
นั่น
เต็มเหมือนกันอ่ะ
เอา
เอออะไร
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
หก
เท่าไหร่
หกเนื้อ
หกสิบ
เนื้ออันละสิบนะอันนี้
อันละสามสามหกกับสิบแปดสิบแปดพัน
สิบแปดพัน
แม่ใครมีใบเช้านะ โอ้
ไม่ใช่ก็เหรอ
เป็นเบาจันใจอ่ะ
สุดท้ายบ่จันจ่ายบ่
ใช่ก็จ่ายคือเก่า
<laughs> รถก็ซื้อมาให้เขาจ่ายอีกบ่ อืม
ได้บ่
บ่บ่จันลูกจันเจ้าเห็นแพ้เราแล้วบ่
ยังไม่เห็นนะ
เราไปเฮียนขับรถผู้เดียว บ่ได้บอกใครเลย
เราเข่าฮอดเครื่องเพื่อนครัวผู้
ถ้าว่าบ่ค่าเหยียบม้าน่ะ
แม่
เขาคนคั่วแล้วเราว่ะพ้องเบิดนำมัน
มาเหยียบ
เบิ่งอยู่หันเบิ่งอยู่หัน
เอาจันเบิ่งว่างหะ อืม
อ๋อถู
โอ้
หืม
ก
โห
อ๋อจนพ้องหมดเนาะ
ทางนี้อีกนะจำ
ไปเฮ็ดนี่ได้นี่
บ่อันอันนี้นะมันมันล่มบ่เลยแนวใด
มันล่ม
โอ้หัวเข่าเน่ามาเลย
อ๋อช้ำมาเลย
ซ้ำมาเลย
โย่
เมื่อนี่ลูกบ่ได้รถนี่
อ้าย
ลูกก็เงี้ย
ย่าง
นี่ชอบไว้ว่านี่น่ะ
ยักเพลยักเพลรถ ย่านบ่าวจันนั่นให้ขับรถว่ะไป
ไอ้ยุ้ยเนาะ
อืม
ซ่อมเม่นก่อนแหละ
เขาคอยว่าคอยมั่นใจแล้วบ่จันซื้อรถแต่มั่นใจแล้วว่าเป็นรถน้ำ
ฮะ
อืม
มั่นใจแต่เมื่อวานนี่แหละ
ชุม ชุมเจ้าหามั่นใจกันเลยแบบชวนกัน หัดขับรถบ่
<laughs> เอาจะไหนก็อ้ายในคลิปอ่า
ฮะ
จะไหนบ่เป็นอ้ายในคลิปครับ
โอ้
<laughs>
เสียใจบ่ว่าเสียหน้าบ่ได้นะ
โอ้ยเนาะ
อืม
เสียใจได้แต่บ่ใช่หนาเนาะ
แสดงว่าน้องเพิ่นเนี่ยมีความมั่นใจเนาะว่าเป็นของน้อง
โดย
แต่ว่าบ่อายอย่าง
เพิ่นเนาะ
เอฟ ซี เขาพากันทั่วรุมหมดหลายประเทศ
อืม
แม่
บ่ดอกเพิ่นเพิ่นว่าบ่เป็นเพิ่นก็บ่ได้ว่าหยังดอก
อ่า อืม
ว่าแต่อยากรู้
เขาไปบ้านแต่เขาพูด
อ๋อจ้ะ อ้าวจังได๋ก็นี่มุกดีใจนำแม่หลายเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ
อืม
อ่าวันที่รอคอยของน้องน้ำเนาะหรือว่าทางครอบครัวตลอด อ่าที่ผ่านมาเนาะจากเฮือนซีก็ได้เฮือนงาม อ่าจากบ่มีรถก็ได้มีรถแล้วบาดนี้โอ้ทางเฮาก็บ่ได้คิดบ่ได้ฝันว่าที่น้องน้ำเพิ่นสิได้เด้
อืม
เพราะว่าเนาะทางอาจารย์เนาะ
แม่นแม่นแม่น
อ่าเฮือนน้องเพิ่นนี่ก็แล้วแต่ดนแล้วได้
เฮือ แม่นแล้วแต่โอ้หลายเดือนเลยเนาะ
แม่น
หลายเดือนแล้วเพื่อนประตูเจ็ดปีก็จนแล้วแหละ
จน
อีกอย่างว่าจันก็บ่ได้บอกใครนำแน่เป็นหยังไงเนาะเพราะว่า
อืมแม่น
โดย
พอเพิ่นส่งมาให้ปุ๊บเลยว่าจันก็เก็บไว้คิดไปก็มีแต่คิดว่าของน้องสอนพุ่นแหละ
โดย
อืม
แม่น
น้องขนาดน้องสอนเองเราก็ยังคิดว่าของเรา
อืม
เนาะแต่ว่ากระซิบบอกน้องเพิ่นแล้วเนาะแต่อยู่นาพุ่นแหละ
แม่น
ว่าบ่แม่นของ
อืม
โดย
เจ้าและน้องเด้อว่าบ่ต้องเสียใจเด้อ
อืม
แม่น
น้องเพิ่นก็เลยทำใจได้แล้วว่าโอ้บ่แม่นของเรานะ
มือตัวบ่จันลงคลิปน่ะเราโทรมาบอกน้องว่า
โดย
อืม
เจ้าเห็นแล้วบอกคลิปบ่จันอันนั้นนะลงว่าสิซื้อรถให้นะต้องแม่นรถเบาซ้อนแล้วเปล่าเราโทรบอกค่อยแต่ค่อยกับเข้าเบิ่งคลิปคือกัน
เออ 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 เอ
เออ
อเจ้าบอกละน้อย
แม่นเราเราโทรบอกค่อยว่าเจ้าเบิ่งคลิปบ่จันน่ะแม่น
โดย ว่าสิขึ้นมาเสโปนมี
แม่นของบ่ซ้อนเพราะว่าไปดำนานํกันเด้
นี่
อ่า
โดย
เอฟซี ตัวยงตัวสนิทพี่น้อง
บางคนก็ว่าบ่าวจันยันแบบตลบหลังบ่าวอันซ้อนว่า
เนาะ ว่าสอนอืม
อันยันแบบซับขาหลอกเด้ยันว่า
อืม
แม่นคิด
เอิ้น
น้องก็คิดแนวนั้นเนาะ
อ่าบอก
แม่
ไว้ชื่อว่าเป็นพวกเสี่ยวค่อยอ่ะ
อืม
โอ้ยเนาะ
คักๆๆเนาะ
เอาตั้งอกตั้งใจรักษาด้วยน้องเด้อ
โดย
สำคัญนั่นแหละ
เฮากับมุ่งก็พุ่นแหละ
หาอันนั้นเด้อรถอ่า อิหยังก็โซ่
โซ่เด้อน้องน้ำเด้อโซ่
เนาะ
โดย
โซ่ให้ประแจ
เข้าห้องน้ำเจ้าเขาเลย
ล็อกกับเสาเฮือนไว้รถ
อืม
ผูกมัดไว้แล้วก็ล็อกไว้
เพราะว่า แม่นเพราะว่ามันบ่ได้คือเฮือนของน้องหลาน้อยเด้
แม่นแล้ว
เฮือนเราบ่ได้มีคอกเด้
แม่น
แม่น
ขนาดเฮือนค่อยยังทึกลัก
บัดเฮือนน้องน้อยเฮือนน้องน้ำเพิ่นบัดปุดพี่ออกพี่ก็ได้เนาะ
โอ้
แม่น
เขาป่ามันก็ได้บาดนี้
คันเขารักเอาให้สิบมือก็บ่ได้เห็นบ่รักษา
แม่น โอ
โอ้แนวมันแล้ว
้
ให้เป็นเดือนก็บ่ได้
แม่นจังว่าจังหน่อยเรามีห้องเรือน ล็อกไว้จังว่าใครแน่เนาะมีห้องมีหยังอยู่ตะลุมตารางอันนี้ห้อง
แม่น ใส่สังกะสีอยู่ตีนรถนี่เหยียบล่ะ
เลขทะเบียนรถน้องเพิ่นก็งามได้
เวลา เวลาไปเข้าไปมันจะได้ยินติ
สามสามเก้าห้าเนาะ
แม่น
แม่น
เออ พี่น้องไอ้รุ่นเด็กรุ่นหวยก็ซื้อได้เด้อมื้ออื่นเด็กออก
ซื้อซื้อรถ เลขออกมา
เด็กลาว
โอ้ยอยาก
เลขลาวเก้า
เก้า
อืม
ห้า
ห้าเนาะ
ซื้อบ่รวยซื้อเลข
เลย
เออคือคือคืออยู่
ซื้อบ่รวยซื้อเลย
สามเก้าห้า
ซื้อเลขบ่รวยบ่อยากซื้อบ่เลยบ่รวย
มีแต่ทุกข์บ่
ไม่มีแต่ทุกข์
แม่
อืม
เอาบ่ซื้อเนาะนำเนาะ
แม่บ่ค่อยซื้อซื้อเลขใคร
อืม
บ่ซื้อหาดีแล้ว
ซื้อขนมกินแซ่บ
ซื้อขนม
แม่นความน้องเนาะ เอามีแต่มื้อแลงสิล้างอยู่ไสมื้อแลงนี่เนาะ
<laughs>
ฮะ ล้างอยู่เรือนเจ้าบ่หรือเรือนหลานน้อย เรือนน้องหลานน้อยน่ะน้ำมันหลายเนาะ
แม่น
<laughs> เพราะว่าเขาเรือนทั้งเจ้าน่ะมันขี้ต้มหลายเนาะ
แม่น
นี่ล้างนี่แค่แน่พี่น้องเอ้ย
แม่มัน
โอ้ยเนาะเอาจะได้อ้ายดีใจนำหลายเด้อเนาะมาแสดงความยินดีนำคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายพี่น้องเอ้ยเนาะขอให้รักษาเนาะแล้วก็
โดย โดย
อ่าเบิ่งและต่อไปเนาะ
มันอยู่แล้วได้
หนึ่งมาก็รักษาเรื่องรถเรื่องรางเครื่องจักรเนาะ
แม่น
แนะนำให้ไปเบิ่งเครื่องจักรเอ่อเอ่อลีนเนาะสำคัญสุดเนาะ อ่าเฮาขี่ได้ สามสี่ เดือนบ่เฮาก็เปลี่ยนเนาะแต่ตอนนี้ไปเปลี่ยนให้ห้างเพิ่นเปลี่ยนให้เพิ่นเบิ่งก่อนมื้อ
โดย
คือรถคือบุกไซมันจึง
อื่นก็ได้
โดย
อืม
เฮาเปลี่ยนเดือนหนึ่งเทื่อหนึ่ง
เดือนหนึ่งเทื่อหนึ่งบ่
แม่นย่าน
แม่น
ย่านมันจะ
ก็ดีคือกัน
ย่านมันตายจังหน่อยแบบ
แม่น ถ้าเฮาขี่ตลอดตลอดก็เปลี่ยนดุ
ล่วงนี่
อืมแต่ว่าเราโดนขี่เทื่อก็ประมาณเดือนสองสามเดือนเนาะ
สองมือ
อืมใช้ตัวพวงอีกอะ
ก็อิงตามเราใช้งาน เด้อ
โดย
อ่าสองมาก็หั้นแหละหาซื้อกระจงกระแจโซ่ใหญ่โลดเนาะ
บ่แม่ น เก่ามัน
แม่น
อ่าโซ่ลักอ่ารุ่นเขา ผูกสร้างหุ่นบ่เข้าใจ
ตาทู
เออ
ตาโรยนะ
กลอกกลอกกลอกจุดเซินแท็กซี่เด้อ
โดยโดย อืมอืมอืม
อืม
ปองไหนปองไหนมาครุแท็กซี่
ภาษาเดี๋ยวอ้ายสิไปเวียกทางอื่นก่อนเนาะสิไปหาซื้อเครื่องให้กับ
โดย
เพื่อนน้องนางน้อยเพิ่นสิขึ้นเฮือนมื้ออื่นเนาะ
มื่นบ่
โดย
แม่นสิไปซื้อเสื่อสาดบอนมุ้งให้เพิ่นก่อนเนาะมันค่ำแล้วพี่น้องตอนนี้ก็สามโมงครึ่งแล้วเด้อ อันนั้นก็ดีมุกดีใจนำหลายๆเด้อผู้โชคดีแม่นน้องน้ำพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย โดย
น้องน้ำคนงาม
เออน้องน้ำคนงามบาดนี้เนาะ
อืม
เอ้ยข่อยก็โอ้ยยังน้อยหนึง เกือบน้ำตาไหลแต่ว่ามันก็ออกมาแล้วพี่น้องแต่ว่าก็อั้นไว้ก่อนเนาะ อ่า ดีใจนำน้องเพิ่นเด้อ
โดย
อ่า ไปซะลาก่อนคลิปนี้เนาะสบายดีสบายดีเด้อสบายดีทั้งน้องหลาน้อยเนาะเพิ่นก็มาแต่ซื้อกับข้าวกับน้ำขึ้นแต่ดำหน้าน้องหลาน้อยก็ได้
สบายดี
ไปดำนาย่างย่างพอดีนะสาวน้องบ่สบายเพิ่นให้ไปซื้อของกินเด่นแล้วน้องบ่ได้ลงตอนแรกแล้วไปซื้อของกินให้เพิ่นอยู่ชายแดน
แล้วแล้วบ่ อื ม ได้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 
เพิ่นก็บ่สบาย
อืมเอาสู้ๆนะเสียเด้อ บาดนี้มีคนซอยดำหน้าไว้เก่าโอ้ยันสาวเก่าจักเจ็บเลยเด้
เจ็บเป็นลมอีก
<laughs> ลงขี้ต้มบ่ได้บาดนี้เป็นแผลแล้วพี่น้องเอ้ยเอ้ยไปซะโอเคเนาะขอบใจหลายเนาะอยู่ดีใจไปเด้อทางอาจารย์เฮาเนาะทาง
สบายดี
อาจารย์ทางเบาเวียดเนาะเอาเบาเคยล่ะพี่น้องเอ้ยเนาะ
โอ้ยสบายดีจ้ะสบายดี
ไปไปพี่น้องเอ้ยบุญก็สิได้เดินทางไปเวียกทางอื่นต่อก่อนเนาะไปหาซื้อ หาเสื้อสาดมอนมุ้งเนาะขึ้นไปบ้านน้อง นางน้อยพี่น้องเลยเนาะสิให้ทางลุงจันทร์พาไปซื้อ อ่าแล้วก็แก้รถบรรทุกไปก่อนบัดนี้พี่น้องเลยเนาะจังได้ก็เดี๋ยวพบพอกันในคลิปหน้าพี่น้องเนาะคลิปนี้ก็ขอบคุณขอบคุณขอบคุณขอบใจเนาะทาง อ่า พอลุงเนาะใจดีอยู่ทางต่างประเทศเนาะ อยู่แคลิฟอร์เนียบอกพี่น้องเนาะทางลุงจันทร์ให้ทางลุงจันทร์เป็นสะพานบุญให้ซื้อรถให้กับน้องน้ำเนาะขอให้ทางครอบครัวของเพิ่นเนาะหลักคณะของเพิ่นของพ่อให้อยู่ดีไม่แห้งให้สุขกายสบายใจ ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งปวงเด้อที่ซอยเรือน้องน้ำเนาะช่วยเหลือคนทุกข์คนยากพี่น้องเลยเนาะเอาแล้วก็ เอฟ ซี ทุกท่านที่เขารับชมติดตามเป็นกำลังใจกับคลิปบ่าวบุญ สาละวันตลอดมาเนาะให้อยู่ดีแห้งให้อยู่เย็นเป็นสุขเด้อเนาะสำหรับคลิปนี้ลาแล้วพี่น้องสบายดีเนาะเบิดสุขุสุขคนพี่น้อง